สวัสดีครับ เอฟซีสู่ผู้สู่คนพี่น้อง โอ้ย มาถอนหญ้ากระเทียมแต่เช้าเลยพี่น้อง เย็นจ้อยๆ นะครับ ยังเป็นน้ำแข็งเลยพี่น้อง น้ำแข็ง ถอนหญ้ากระเทียมนะครับ โอ้ย หญ้ากระไร เดี๋ยวก็ไปเห็นพี่น้อง เป็นน้ำแข็งนะครับ พยายามเป็นน้ำแข็ง เย็นนี้ละ ไปผิงไฟสักก่อนครับ ปลาแห้งกระเทียม เฮ้ย ไปผิงไฟ ว่าเย็นตีมือหั่น มา โอ้โห เห็นกองไฟไปอาดาด เย็นมือ ผิงไฟ ผิงไฟ เย็นมือ ขนาด 7 โมงครึ่งแล้วก็ยังเป็นน้ำแข็งนะครับ คิดว่าจะหมดหนาวแล้วยังไม่หมดนะครับพี่น้อง ออกหลังน้ำแข็ง เย็นครับ งานไปนำ ค้างมือไปนำ เย็นคักเย็นแน่ คิดว่าจะหมดหนาวยังไม่หมดอยู่ หนาวพี่น้อง อากาศยังเย็น น้ำแข็งทั้งข้าง มันเป็นน้ำแข็งอยู่ นี่มาถอนหญ้ากระเทียมนะครับ เบิ่งปะยาง สังเกตเบิ่งขาวอากลากพี่น้อง ขาวอากลากมีแต่น้ำแข็งหมด ไป ลุย ความหนาวของเกาหลี เดือนเมษาแล้วก็ยังหนาว พักกินข้าวพี่น้อง พักเบรก พักเบรกกินข้าว เอากินมาม่ายามมื้อเช้า <laughs> นางเอกช่องยูทูบมาแล้วมื้อนี้ <laughs> ช่วงเช้ากินมาม่าก่อน ถอนหญ้ากระเทียมพี่น้อง กระเทียมก็งามคัก
สั่งได้นะคะ
ทั้งหญ้าทั้งกระเทียม ข้าวสวยบาด จะพากันอายกล้องเด้ ผู้สาว ผู้สาวกินข้าวพี่น้อง ทอดไข่ ตำแจ่ว อยู่ประเทศใดก็มีพี่น้อง แซ่บคัก